ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shun Raiden และตอนนี้คุณกำลังอยู่เกม Happy Wheels ไปเราไปเริ่มกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย สนามเด็กเล่นอย่างนั้นเหรอ โอ้เด็กน้อย เด็กน้อย สนใจมาเล่นกับพี่ไหมโอ้ไม่นะ เด็กน้อยไปไหนซะแล้วอู้อู้โอ้ นี่สนามเด็กเล่นอย่างนั้นเหรอเอ๊ะอันนี้ นี่มัน โอ้สิ่งของที่คุณเคย ผู้หญิงลูกคุณตกจากไม้กระดก รบกวนเอ่อเรียกรถพยาบาลให้หน่อยนะ เนี่ยน้องอยู่ตรงเนี้ยเออไปดีกว่า เดี๋ยว พี่ชายเขาเป็นลมแดดใช่ไหม กระโดดโอ้จะป่าหน่อยโอ้มีกิโยตินด้วย Don't touch the guillotine ผมเปล่านะผมผมผมเปล่า ไปดีกว่า ที่นี่มันอยู่ยากเหลือเกินขึ้นไปดิ ขึ้นไปขึ้นไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีกล้องถ่ายรูปด้วยเหรอ ไม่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 เราต้องทำลายหลักฐาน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 ทำลายกล้องทำลายกล้อง Let's go อันนี้ท่อนสูงเอาไว้พังประตูเมืองใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้รุนแรงเหลือเกิน รู้ไหมอะไรเร็วกว่าม้า ลาไง เพราะว่าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปดีกว่าโปเกมอน training โอ้มีเลือกตัวละครด้วยเราเลือกพ่อลูกดีกว่า คุณพ่อใช่คุณพ่อฮะวันนี้เรามาทำอะไรกันฮะเราเราจะมาเป็นโปเกมอนโปเกมอนกันครับคุณลูกอู้อู้เราจะมาเอาลูกนั่งดีๆสิ แล้วลูกลงไปอยู่ตรงนั้นทำไมลูก ไปเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวนะ โอ้ เขาโยก ให้เราไหลไปเรื่อยๆอย่างนั้นน่ะอุ้ยเกาะไว้เกาะไว้ก่อน โอ้โอ้โยนตัวเองไป โอ้โอ้โอ้เกาะไว้ก่อน คุณลุงเนี่ยจะไปตามโอ้เฮ้ยตรงนั้นลงได้เหรอ ลงไปไหนอะโอ้ฮึบนี่อะไร เออเพื่อสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นเออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตีลังกาไปยังไงวะเนี่ยทำไมยิ่งทำยิ่งถอยหลังวะ เดี๋ยวกระดึบกระดึบกระดึบ
Two thousand years later.
ไปดีกว่าแม่งโดดเดียวเดียวได้ตังทองภูเขาเกาะไว้ฟิวดึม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 เฮ้ยเดี๋ยวหินโอ้โห เกาะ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 ไม่ได้เอาล่ะเราก็จะไหลไปตามเขาแล้ว เจริญโบเกาะไว้ ยูฮูยูฮูยูฮูโยนตัวเองไหลลงไปแล้วเดี๋ยวจะมีหินเนี่ยร่วงลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำท่าที่สามารถเกาะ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  เกาะไว้เออ โอ้โหเสียบตีนโอ้ยเสียว เออไหลไหลไหลลงไป ข้างล่างแล้วก็อึ๊บอีกนิดนึงเอออึ๊บอึ๊บเออปล่อยตัวปล่อยใจ เออรอบนี้ถึงว่ะให้ผมไหลลงไป วู้ฮู้ท่าสวยเนี่ย เฮ้ยนี่มันเสียงอะไรหักเฮ้ย น่าจะเกาะไปยู ไหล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  ตีลังกา ตีลังกา ยิงไหลลงตรงนี้เลยก็ได้นะ เออเนี่ยก็แค่นี้ให้ผมให้ผมได้ไปเถอะครับคุณตำรวจ เอออ๋อ ก็คือมีทางลงไปข้างล่าง กับทางที่อยู่ข้างบนใช่ไหมเฮ้ยเกาะไว้ <laughs> เกาะได้ท่าแปลกสุดๆเลยครับลุงสไลเดอร์โหนเหมือนทาซานวู้ ยี่ฮ่าเฮ้ยลงอีกแล้วไปไหน ไปไหนวิ เฮ้ยเกาะเกาะเกาะต้องเกาะหรือเปล่าอ๋อไม่ต้องนะวิ อันนี้น่าจะต้องเกาะเชือก ฮึบเอ้ยเหี้ยเกาะไม่ได้เกาะไม่ได้ อ่ะ เออเราก็ต้องมาเริ่มเล่นใหม่นะนะเออ เออไหล เออลุงท้อแท้กับชีวิตลุงท้อแท้กับชีวิต ให้ลุงลงไปไม่ใช่ทางนี้ไปลุงถึงแม้ว่าลุงจะสิ้นหวังแต่ผมจะสร้างความหวังให้คุณลุงเองเออ เออลงอู้หูโคตรโคตรพลิ้วโคตรพลิ้วโคตรพลิ้วอ่ะ เออก็ยี่เกาะพอดีเลยโคตรเซียนโคตรช่ำโคตรชองโคตรมากโคตรใหม่ฮึบเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบเอ๋ยตีลังกาไปหนึ่ง step อะตีลังกาไปสอง step เกาะเชือกอะเชือกเชือกเกาะก่อน เดี๋ยว อาจจะ ฮะ เดี๋ยว ขาติด โอ้โห ไม่เข้มข้นเราไม่นอนไม่เข้มข้นเราไม่นอนไม่เข้มข้นเราไม่นอนไม่ไม่เข้มข้นเราไม่นอนพี่ครับพี่ชายครับไม่เข้มข้นเราไม่นอนเราต้องไปยังจุดหมาย เอ๋ยลงท่าสวยอยู่เล่นจนจะจำด่านได้แล้วเล่นจนจำด่านได้เลยว่ะเออโอเคไปไหลไปอย่างนี้เลยก็จับเชือกไว้วิวแล้วก็ปล่อยก็ลงวุบฟู เอ๋ยจับทันเว้ยฟู แล้วก็ลงแล้วก็จับจับ ไปฮะตอนนี้เราเจอที่ใหม่ที่ไปทางไหนโอ้ยเออเราไม่บอกแล้วข้างล่างลงไม่ได้อะไม่ไปบอกกูหน่อยอะ กูต้องไปเล่นใหม่อีกแล้ว ไอ้ซ่าที่หลังบอกหน่อยก็ได้ โอ้ Somebody help help me please help me โอ้ยเหี้ยรอบนี้ขาหักผมเล่นเล่นมาสิบตาขาไม่หักอยู่ขาก็หักเฮ้ยขาหักจะดีกว่าหรือเปล่าจะเคลื่อนตัวง่ายกว่าปะมานะขาขาไปแล้วขาไปไหนอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้คอเกือบหักขาฉันขาฉัน เออพุ่งเข้าไปเลยสามสองหนึ่ง let's go เกาะไว้เกาะไว้ลุงลุงเกาะไว้ไปไปให้มันไหลลุงก็เกาะเกาะเกาะเชือกเกาะเชือกหน่อยลุงไอ้ลุงปล่อยกูไป ปล่อยกูไปที่นี่ ปล่อยกูไป กูต้องการจะออกไปที่นี่เออ เมื่อกูไปทรมานกูไปทรมานตัวเองเจ้าด้วยมันอยากจะออกไปจากที่นี่ อย่าอย่า ลุงต้องการที่จะ ทืบคุณเออ เออ แล้วไม่มีแขนแล้วจะไปยังไงล่ะครับ โอ้โหก็แขนขาดอีก มารอบนี้อาจจะ เหลือแขนเดียวก็เล่นได้เอาจริงนะเนี่ย ชายผู้พิการทั้งขาทั้งแขนเหลือแขนอยู่ข้างเดียว ชายผู้สู้ชีวิต สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับแต่ว่า ชายคนนั้นก็ไม่มีวันที่ยอมแพ้ เรื่องราวของชายที่สู้ชีวิตจน ตัวตายไปหลายรอบ แม้ชีวิตจะยากลำบากแต่ฉัน ไม่ขอยอมแพ้ให้กับชีวิตแห่งซวยแบบนี้ วิวชีวิตก็ต้องมีล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง Let's go ล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา รอด เออเรื่องธรรมดาเนาะเออลงชนะหรือยังชนะหรือยังชนะหรือยังต้องใกล้อยู่แล้วนะต้องใกล้แล้วนะต้องต้องต้องใกล้แล้วนะดึงขึ้นไปดึงลุงขึ้นไปถึงลุงจะมีข้างเดียว แต่ลุงก็ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากใดๆทั้งปวง วู้ฮู้ชนะแล้วเปล่าโอ้โห ถึงแม้ว่าลุงจะขาดทั้งแขนทั้งขา แต่ลุง ก็มาถึงจะได้กินพี่อะไรเนี่ย ไม่เล่นแล้ว